หัวเมืองจากภาคกลางค่ะ ตัวแทนของคุณอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร คุณชาล็อตออสตินค่ะ
ฮัลโหลค่ะอ๋อ จะบอกว่า เหมือนได้ย้อนวันวานค่ะ เพราะว่าตอนเก็บตัวก็คือสนุกมาก
ค่ะ โอ้ นี่คือคุณชาล็อตช็อกไปแล้วหนึ่งแมตช์นะคะ เป็นห่วงแฟนคลับนะคะ ยังโอเคอยู่ค่ะ ไปต่อค่ะ
ๆก็ยังยังอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คนคนขอนแก่นน่ารักมากๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ติดใจอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ไปดูไดโนเสาร์เลยค่ะ
อืมก็คือมาขอนแก่นครั้งนี้อยากจะไปดูไดโนเสาร์ไหมคะ
ไม่น่าจะทันค่ะไว้รอบหน้าเดี๋ยวกลับมาอีกค่ะ เพราะว่ากลับมาทีไรก็คือได้การต้อนรับแบบน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆจากชาวขอนแก่นค่ะ
โอ้ยน่ารักจริง ๆ ค่ะอะขอเสียงปรบมือให้กับคุณชาลอตหน่อยค่ะ คุณชาลอตค่ะ วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมาในนามตัวแทนของเซเบิมนะคะ <laughs> ตัวแทนของคุณอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพ เราเป็นหัวเมืองเมืองหลวงขนาดนั้น เรามีความสำคัญยังไงบ้างคะ
อันดับแรกมองว่ามันท้าทายมากๆค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นหัวเมืองเนี่ยเราต้องแสดงเขาเรียกว่าจุดยืนแล้วก็เอกลักษณ์ที่มันโดดเด่นออกมาให้หลายๆคนได้เห็นว่าเราคือหัวเมืองของภาคไหนๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือหนึ่งคือต้องเตรียมความพร้อมแบบมากๆให้ แล้วก็โชว์ออกให้คนเห็นว่าเราเนี่ยมาจากที่ไหนแล้วก็มาจากตรงเนี้ยเพื่ออะไรค่ะ
อืมสำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ที่ทุก ๆ ท่านเนี่ยได้รับตำแหน่งมา สิ่งหนึ่งเลยที่เกิดปรากฏการณ์ก็คือการมีด้อม และก็มีคนที่คอย support เราเสมอมาเลย วันนี้ทั้งสี่ท่านมีอะไรอยากจะบอกด้อม แล้วก็รวมไปถึงคนที่ support เราเป็นอย่างดีค่ะ เชิญคุณชาลอตก่อนเลยค่ะ
รักนะบอกตลอดแหละ แต่ว่าก็ก็รักจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะที่ ที่มาเชียร์แล้วก็มา support แบบทุกงานเลยนะคะ ยกป้ายมาคือไม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ แล้วก็ดีใจที่มีแฟนคลับ แล้วก็ด้อมน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะ
คุณบิวตี้ค่ะ